เพลงนี้จะไม่มีการขโมยลมหายใจใช่ไหมคะ รู้สึกว่า จะหายใจไปตาม แต่ละวรรคแต่ละตอน มันจะมีปลายศรมีน้ำผึ้งทำให้ซาบซึ้งตรึงใจ ท่อนนี้ถึงแม้ว่ามันจะยาว แต่ว่ามันจะร้องแบบถี่ยิบเลยถี่ยิบ นะคะ ก็มันก็จะไม่มันต้องใช้ลมหายใจเดียวนะคะ มี บางคนยังไม่ทราบลมหายใจใช่ไหมบางคนยังไม่ค่อยรู้ว่าจะหายใจตรงไหนใช่ไหมคะ ที่จริงมันแต่ละวรรคแต่ละตอนนะคะ การหายใจ นะคะ ลองดูนะคะ ว่าหายใจเหมือนครูไหมนะคะ ศรกามเทพติดตรึง ปลายศรมีน้ำผึ้งทำให้ซาบซึ้ง ตรึงใจ มีสามดอกบอกได้ ดอกหนึ่งนั้นเป็นไฟ ปักหรือไทยเป็นเป้า เราเรียกว่าปรารถนา พิษมันแรงกล้า เสียวซ่าสวงเรา ตรึงหัวใจใครเข้า ต้องมึนเมา ร้อนเร่ารุนแรง ได้ไหมคะ แถบนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ทุกคนหรือเปล่า
ได้
ไม่ได้ จับหายใจครูไม่ออกเหรอคะ
หน้าปลาย
ทางนี้ได้ไหม
หน้าปลายหน้าดอก
นะคะ เอาใหม่นะคะ อีกครั้งนะคะ ศรกามเทพที่ตรึงเวลาก่อนที่เราจะขึ้นต้นนะคะ ทำไม เราต้องทำอะไร
นี่ไงนี่ไง
หายใจเวลาฟัง intro
นี่หายใจนะ
เราเตรียมหายใจอยู่แล้วใช่ไหมคะ พอ intro มันใกล้ละ มันใกล้ที่เราจะขึ้นต้นนะคะ พอเขาบอกว่าแสนเศร้า ศรกามเทพที่ตรึง ระหว่างที่เขาบอก intro อาดูน อาดูน 1 2 3 3 จังหวะ หายใจ เห็นไหมคะ ศรกามเทพที่ตรึง ปลายศรมีน้ำผึ้งทำให้ซาบซึ้งตรึงใจ
หน้าปลายนะ
มีสามดอกบอกได้
หน้าดอกด้วยนะ
ดอกหนึ่งนั้นเป็นไฟปักหรือไทยเป็นเป้า เราเรียกว่าปรารถนา พิษมันแรงกล้าเสียวซ่าสวงเรา ตรึงหัวใจใครเข้า ต้องมึนเมา ร้อนเร่ารุนแรง ได้ยังคะหายใจอย่างชัดแจ้งเลย ได้ไหมคะ ทำเครื่องหมายนะคะเวลาได้นะทำเครื่องหมายว่าหายใจตรงไหนนะคะ ฉะนั้นเหมือนกัน ศรกามเทพนินา อันสองมีนามว่าดวงจิตอิจฉา ชัดแจ้ง ความหึงเข้าแทรกแซง คุณแต่คิดครางแคลงเฝ้าระแวงรำไป ความหึงประหัตประหารโน้มนำให้พรานฟุ้งซ่านดวงใจ กลัวเขาชิงแย่งไป ปกป้องไว้ มิให้แรมรา ศรกามเทพสุดท้าย อันสาบจำนามง่ายเป็นดอกที่ร้ายยิ่งกว่า สอนเพลงจิตติตรา ผู้ตรมรักเรียกมาด้วยน้ำตาพาเศร้า ความพิศวาสขาดไป ทิ้งความมองไม่ไว้ให้ทนเอา ความรักพลันบรรเทา โศกสมเศร้าแสนเศร้า อาดูร